สวัสดีครับนะฮะสวัสดีครับน้องเป้ นะฮะครับคลอง 4นะฮะปทุมธานีนะฮะดูคลิปพี่มาเยอะแล้วนะฮะวันนี้ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องทำกับแจ็ค ดอสันได้นะฮะวันนี้พี่แจ็คแทงลักยิ้มให้เรานะฮะ ที่เหลือฮะเราต้องดูแลเองนะครับเดี๋ยวแทงกันเสร็จนะฮะบอกความรู้สึกว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะฮะกับกล้องไปแล้วก็ไปปฏิบัติตามที่พี่บอกนะครับนะโอเคฮะตามสาวสวยคนนี้มาฮะน้องเป้ครับนะ ครับผ่อนคลายครับ อันนี้พี่ใส่ให้เรานะฮะหนึ่งไม่จมแน่นอนแล้วก็เป็นลักยิ้มให้เราสวยๆเลยครับนะฮะ อยู่ที่16นะฮะครับ16นะฮะเปลี่ยนเป็น16เพราะข้างนี้จะหนานิดนึง นะครับนะฮะ
เปลี่ยนข้างเดียว
ข้างเดียว ขอครีมครับนะฮะหนุ่มรอครับขอครีมครับนะฮะเยี่ยมมากนะครับ ถูกต้องเลยนะฮะ ปากครับ จะพอดีแก้มมากนะฮะคือพอดีคือไม่จมนะฮะแล้วก็ดูแลง่ายนะฮะ ครับ ยิ้มครับนะฮะโอเคเป็นลักยิ้มครับนะฮะเป็นลักยิ้มตั้งแต่ครั้งแรกที่เธอเจาะแล้วนะครับนะฮะ ของเราเบอร์เท่าไหร่นะ เบอร์เท่าไหร่ 14ต่อเลยนะครับนะฮะ14ก่อนนะฮะครับของเราเบอร์15นะ ได้เบอร์ยัง
ได้คิวหรือยัง
โอเค ยังไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ อ่ะนะดูครับนะฮะกระจกนะฮะ ยิ้มครับนะฮะหนึ่งข้างไปแล้วนะฮะรับรองว่าไม่เจ็บนะโอเคครับข้างที่สองต่อ ครับปาก หุบปากลงนิดหนึ่งเพราะว่าเนื้อมันแข็งเกินไปนะฮะ ผ่อนคลายนะ ขอครีมพี่ด้วยนะฮะมือก๊อปนะฮะโอเคครับก๊อปเยี่ยมมากครับวิ่งส่งให้นะฮะ ปากครับ ที่มือหนะครับไฟ หัวเพชรเราให้เพิ่มแค่20 บาทนะถ้าอยากได้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูครับนะ ยิ้มครับโอเค ครับแล้วเธอก็ผ่านไปด้วยดีครับนะฮะหมดหน้าที่ของพี่แจ็คนะฮะในการเจาะนะฮะที่เหลือเราต้องดูแลรักษาให้ได้มีไลน์พี่ไหม ไม่มีนะฮะเดี๋ยวขอไลน์ไปนะฮะรายละเอียดก็คือข้อแรกก็คือห้ามมกนะฮะนะครับ สัปดาห์แรกห้ามมกนะฮะอย่าชนอย่ากระแทกครับแปรงฟันอย่าโดนนะฮะกินยาแก้อักเสบทุกครั้งหลังอาหารนะครับนะฮะข้างนอกเดี๋ยวจะบอกอีกเยอะนะฮะว่าดูแลยังไงนะครับนะฮะครับให้ดูก่อนครับนะครับเพราะว่ามีคนอื่นรอนานนะครับ ครับยิ้มครับนะฮะ โอเคนะฮะนะครับโอเคครับ ไม่เจ็บนะฮะบอกกล้อง โอเคครับบ๊ายบายโอเคครับนะฮะ